เด็กๆด้วยนะครับใครที่ทำเหมือนคุณอีฟในท่าที่สาม จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะคะ อ่ะพร้อมนะคะร้องไปพร้อมกันนะสามสี่อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จ ใครโตบ้างตอนนี้ ยัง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 เพลงแรกเพลงแรกท่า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 แรกอ่า เอาใหม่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 อ่ะฟังมาดูดูดูข้างหน้าครับดูข้างหน้าอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จอุลตร้าแมนอุลตร้ายัง ยังยังยังบอกว่ายัง สามรอบ สามรอบ สามรอบก็ทำไปเรื่อยๆสามรอบไง ให้สุ่มสามรอบเอารอบที่สาม เนี่ยคือผลของการไม่ฟังนักเรียนดูไว้นะครับ อ่ะสามสี่อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จ ค้างไว้ดูเพื่อนไว้ค้างไว้ ค้างไว้ ค้างไว้ไหนยืนไหนยืนใครเหมือนคุณอีฟยืนใครช้าเหมือนคุณอีฟยืนบอกเพื่อนด้วยเร็วสะกิดเพื่อนยืนดิยืน ยืน ยืนยืนยืนโอ้โห โอ้โห ทั้งโรงเรียนปะเนี่ย อ่า อ่า นี่คือผลของอะไรนี่คือผลของการเอาง่ายไงเอาง่ายเอาแบบคนไม่เห็นถูกไหมอ่ะอันนี้รอบแรกอนุโลมให้นั่งลงนั่งลงนั่งลง อ่ะแต่รอบนี้เอาจริงนะครับรอบนี้ใครเหมือนครูอีฟทำอะไรดี เต้นเต้นอะไรฮะ เต้นเต้นไก่ย่าง อ่ะรอบนี้ใครเหมือนครูอีฟให้ครูอีฟเต้นไก่ย่างโชว์ เอออ่ะ งั้นเดี๋ยวดูถ้ารอบนี้เหมือนเหมือนครูอีฟนะครับรอบที่เหมือนครูอีฟถ้าเกินครึ่งถ้าเกินครึ่งนะเกินครึ่งโรงเรียนนะเดี๋ยวครูอีฟเต้นโชว์แต่ถ้าไม่ถึงเราต้องเต้นกันเองนะโอเคป่ะโอเคนะโอเคนะพร้อมนะครับสามสี่อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จ อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จ ใครใครเหมือนไหมเอาใหม่เอาใหม่มองไม่ชัดเอาใหม่มองไม่ชัดเอาใหม่มองไม่ชัด เอาใหม่สามสี่รอบนี้สุดท้ายนะรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายนะอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนชาร์จ ใครใครเหมือนคุณอีฟลุกขึ้นยืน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  ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน น้อยน้อยต้องเต้นเอง น้อยต้องเต้นเองถูกป่ะน้อยต้องเต้นเอง อ่าต้องเต้นเองเต้นอันนี้ดีกว่า ปีโป้ น้องชอบปีโป้ รู้จักเปล่าอ่ะให้โอกาสนั่งยองๆนั่งยองๆใครโดนนั่งยองๆนั่งยองๆอ๋อเออใช่เฮ้ยเราไม่มีเวลาดียืนเลยงั้นเอาบานาน่ากล้วยส้มก็ได้ง่ายๆรู้จักไหมครับ มะละกอกล้วยส้มรู้จักป่ะ แอปเปิ้ล อ๋อแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มรู้จักไหม เรามารู้จักผลไม้กันนะครับมันจะมีท่าแบบนี้ เราจะโยกเอวตามชื่อผลไม้ อ่ะ ไงครับนึกออกไหมถ้าครูบอกแอปเปิ้ลถ้าเราบอกแอปเปิ้ลเราจะโยกเอวไปทางซ้ายอย่างเงี้ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอ่ามะละกอมะละกอมะละกอเออ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแค่นี้เองง่ายๆถ้าบอกแอปเปิ้ลให้โยกเอวไปทางซ้าย นะครับบอกมะละกอโยกเอวไปทางขวา บอกกล้วยโยกเอวไปข้างหน้า แล้วบอกส้มโยกเอวไปข้างหลังแค่นี้เองอ่ะยืนใครโดนยืนใครเหมือนคุณอีฟยืนยืน ยืนยืนยืน เราเก็บโทรศัพท์เด็กหรือยังครับเก็บแล้วใช่ไหมอดถ่ายคลิปเลยอ๋อครูเชิญคุณครูถ่ายคลิปได้นะครับอ่ะ นักเรียนครับ ขวาหัน ขวาหันเต้นโชว์ครูกันหน่อย เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวถ่ายคลิปไม่ถนัดเต้นโชว์ครูหน่อย อ่ะพร้อม แอปเปิลสิแอปเปิลทำไงแอปเปิลแอปเปิลเออใส่เอวไปทางขวาเอวไปทางออกเอวไปทางซ้ายพอดียกเอวไปทางซ้ายแอปเปิลมะละกอทำไงขวา กล้วยทำไงโยกไปข้างหน้าเออไทยดังกรึบไทยกระดูกดังกรึบ ส้มทำไงส้มไปข้างหลังอ่าอ่าไปพร้อมกันแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มโอเคขอบคุณครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว อ่ะ ตรงต้น